สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ภาพหลุดโป๊ะ เต็มเต็มตา ภาพหลุดโป๊ะ เวียร์ ศุกลวัฒน์กับสาวคนใหม่ ดูแลกันดีดี หลังจากเลิกลาปิดฉากรักเก้าปี กับนางเอกช่องมากสี พระเอกสุดหล่ออย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ขอ move on กับรักครั้งต่อไป ซึ่งหนุ่มเวียร์เคยยอมรับว่ามีคนคุยๆอยู่เป็นสาวนอกวงการ ซึ่งจากนั้นมาก็ถูกชาวเน็ตจับตามองมาโดยตลอด กระทั่งล่าสุด หนุ่มเวียร์ตกเป็นประเด็นข่าวเมาส์อีกแล้ว เมื่อเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดหลุดว่า วันนี้อยู่ๆน้ำตาก็จะไหล ผัวไปภูเก็ตกับใคร ผู้หญิงผมสั้นคนนั้นคือใคร อ๋อ คนที่ผัวบอกว่ากำลังคุยคุยอยู่นี่เองสินะ ผัว move on ไวไม่ผิด แต่เราเองที่ยังทำใจไม่ได้คนนี้คือคนเดียวกับที่ผัวพาไปดูที่ดูทาง ตอนที่เลิกกับนางเอกใหม่ๆ ชะ โอเค สวยอยู่ หนูยอมให้ก็ได้ และแน่นอนว่างานนี้ หวยก็ไปที่หนุ่มเวียร์เต็มๆ เพราะมีคนเห็นพระเอกหนุ่มกับสาวคนหนึ่ง ไปไหนด้วยกัน ขณะที่รายการเผ็ดมันบันเทิง ก็ได้เปิดภาพชัดๆ ที่ชาวเน็ตส่งมาให้ เป็นนาทีที่หนุ่มเวียร์กับสาวคนใหม่ ควงกันไปภูเก็ต ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ